널 다시 만났던 그날 하필이면 꾸미지도 않았는데 눈이 마주
วันนี้เราจะมาทำ One Day with me กัน ก็มาดูกันว่าทั้งวันเนี่ยเบลทำอะไรบ้างนะคะ เราจะกินอย่างเงี้ยอกไก่ไข่ต้มแค่มื้อเดียวเท่านั้นในรอบปีนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเบลแบบกินแย่มากทุกคนไปเที่ยวอเมริกากินของทอดทุกวันวันละ3มื้อ แต่เราอ่ะจะกินแค่มื้อเดียวเพราะว่าเราไม่ happy กับการกินอกไก่อย่างเดียวนะคะ มื้อเดียวนะทุกคนทุกคนจะเห็นเรากินจานนี้แค่มื้อเดียวจริงๆ อยากกินน้ำหล่อฮังกล้วยนะทุกคนก็ ขอหน่อยเถอะ ตรงนั้นนะคะเป็นอกไก่ไข่ต้มแล้วก็ผักนะ และนี้เป็นน้ำหล่อฮังกล้วย และนี้เป็นซีซ่าสลัดนะคะทุกคน และนั้นก็เป็นขนมปังแยมสตรอเบอรี่แล้วก็ top ด้วยกล้วยหอมนะ แล้วเนี่ยก็เพิ่งกลับจากแคนาดาได้ไม่กี่วันเลยนะ แล้วตอนนี้ก็jet lag สับสนเวลาไปหมดเลย เบลก็จะตื่นเช้านอนแบบนอนทุ่มนึงก็หลับแล้วอะช่วงนี้ก็ต้องค่อยๆ ปรับเวลากันไปนะคะ แล้วผิวหน้าตอนนี้หลังจากกลับมาคือดูแห้งๆโทรมๆมากๆ อากาศที่นู่นมันแห้งด้วยแหละ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งหน้าแบบ everyday look เวลาไปต่างประเทศกัน คลิปนี้นะคะเบลก็มีตัวช่วยเร่งกู้ผิวแห้งโทรมให้ผิวดูฉ่ำฟูนะคะ ตัวนี้เลยทุกคน L'Oréal Hyaluron Serum เนื้อเจลเขาใสนะคะทุกคน แล้วก็เป็นเซรั่มที่บางเบาซึมไวมากๆเนี่ยพอเกลี่ยไปกับผิวก็คือซึมเร็วมากแล้วรู้สึกว่าสบายผิว ไม่มีแอลกอฮอล์น้ำหอมสีหรือว่าซิลิโคนเลยนะทุกคน แล้วเขาก็ผ่านการทดสอบภายใต้การดูแลของแพทย์ผิวหนัง คืออ่อนโยนสามารถใช้กับผู้ที่มีผิวบอบบาง แล้วก็ระคายเคืองง่ายได้เลย ตื่นเช้ามาเบลก็จะทานะคะ ก่อนแต่งหน้าทุกอย่างแล้วก่อนนอนเบลก็จะทาเซรั่มอีกรอบหนึ่ง ตอนทาเซรั่มก่อนนอนนะคะ เบลก็จะทาหลังล้างหน้าเลย ส่วนก่อนแต่งหน้าตอนเช้าเบลก็จะทาเซรั่มก่อนลงครีมใดๆนะคะ เพราะว่าเซรั่มเนื้อเขาจะบางเบากว่าครีมเนาะก็ต้องทาก่อนครีม อ่ะ เรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยทุกคน เครื่องสำอางเบลใช้ตามนี้เลยนะคะ
골목길 모퉁이에 Baby And mama bird 아련히 봤지만 But baby I loved you better than I 누군가에겐 흔하지 않아. 아, 끝없이 스스로 되뇌 봐. You've got this. 다시 털고 일어나. 그게 너야.
เป็นอันเสร็จ finish look เรานะคะ เดี๋ยวเอาผมออกมาก่อน เพิ่งสระผมตะกี้แล้วผมยังเปียกอยู่ น้องยังเปียกอยู่เลย ผมพันมาก โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปทำสีผมเข้มแล้วนะ สีมันแบบ คือเบลอะผมสีเบลอะทุกคน ข้างบนอะมันงอกใหม่แล้ว เบลเคย กัดสีตรงนี้นะคะ แบบเบอร์10เลยอะแบบสว่างมาก อย่างที่คนอาจจะเคยเห็นรูปนะคะ แล้วพอเราย้อมเข้มอะเราย้อมเข้มกี่ครั้งกี่ครั้งน้องเขาก็จะเฟดออกเป็นอ่อนตลอดเวลาเลย เพราะว่าแบบผมเดิมเราอะมันถูกกัดจนขาวมาก ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นที่ยังไม่โดนกัดนะคะ ซึ่งมันก็เหมือนแบบมันไล่ระดับกันป่ะ แต่จริงๆเราไม่ค่อยชอบ เราอยากให้มันเข้มทั้งหัวเท่ากัน ถ้าใครสนใจ L'Oréal Hyaluron Serum นะคะ เบลจะใส่ลิงก์ไว้ใน description box นะ ไปหาตามกันได้เลย เรากำลังจะไปทำวีซ่าฝรั่งเศสนะคะทุกคน ไปค่ะ ทำวีซ่าเชงเก้นเรียบร้อย เดี๋ยวรอรุ้นผลนะคะว่าปีนี้เราจะได้กี่ปี เพราะว่า ปกติอะเราได้ปีหนึ่งมา3ปีติดแล้วทุกครั้งขอใหม่ทุกปี ก็ขอให้สถานทูตเขาเมตตานะคะ ปีนี้อยากได้สัก5ปีไม่รู้จะได้หรือเปล่า มารุ้นกัน เขามีซุปหม่าล่าด้วยอ่ะ แต่ว่าไม่ได้กินเพราะว่ากลัวเผ็ดไป กิน Swensen's ในรอบหลายเดือนเลยนะทุกคน เมนูนี้คือกินตั้งแต่เด็กแล้วชอบมาก จบวันนะคะกับ One Day with me นะคะ ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรแบบนี้อีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย